เคยไหมคะ แค่จะติดต่อขอเอกสารทางราชการ แต่ต้องเสียเวลาเป็นวัน วันนี้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ กับจุดบริการด่วนมหานคร BMA Express Service เดี๋ยวจะมาพูดให้เคลียร์ค่ะ จุดบริการด่วนมหานคร หรือ BMA Express Service เป็นบริการของกรุงเทพมหานคร ในการเพิ่มช่องทางบริการ ให้ประชาชนในเขตพื้นที่ใกล้เคียง สามารถใช้บริการได้สะดวกไม่ต้องเดินทางไกล ทางกรุงเทพมหานครได้เห็นถึงปัญหาในการให้บริการประชาชน ที่ต้องเดินทางไปยังสำนักงานเขต และไม่สะดวกในเวลาราชการ เราจึงเพิ่มจุดบริการให้ใกล้กับคนกรุงเทพมากยิ่งขึ้น และสามารถใช้บริการได้ทุกวัน แบบไปเดินห้างก็สามารถติดต่อราชการได้ด้วย BMA Express Service ให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชน ทำบัตรครั้งแรก บัตรหมดอายุ บัตรหาย บัตรชำรุด หรือเปลี่ยนบัตร และยังสามารถขอคัดรับรองสำเนาทะเบียนบ้านได้อีกด้วย สามารถตรวจสอบและนัดหมายล่วงหน้าได้ที่แอปพลิเคชัน BMAQ ได้ทุกวันนะคะ ใครรู้แล้วก็ช่วยบอกต่อกันด้วยนะคะ หรืออยากให้มีบริการที่ไหนที่ใกล้ๆบ้านสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ